คล้ายว่าจะเลือนลางบางอย่างก็ยังไม่เปลี่ยนไป บรรยากาศ อันเงียบสงบ โอ้โห โอ้โห หวานเจี๊ยบ
โอ้โห ครับผม ได้ตังค์ไว้ ยอมไม่ได้ อย่าได้เสียงในหัว ขึ้นมาให้บนเวทีได้เลยครับโอ้โหแม่งให้5 บาทให้ผักด้วย
หากเป็นใคร ไม่ใช่เธอ สักวันอาจให้รู้อาจบอกไป
มองทางด้วยมองทางด้วย
ที่คุ้นเคย ก็เลยต้องยับยั้งคอยชั่งใจ
ว้าวว้าวว้าว
ปิดบังอยู่ตั้งนานและมันอั้นใจ ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแล รักฉันจากหัวใจ
ลูกค้ามาเพิ่มแล้วนะครับ
จากนี
ลูกค้ามาเพิ่มแล้วนะครับผม
้ไป มีแต่
ร้านเรา
เธอ
ไม่เจ๊งแล้วนะครับผม
ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็น เช่น ไร แต่ฉันก็รู้ว่าใจ ของฉัน
อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้ผมมีไลฟ์ตอนกี่โมงนะครับผม1 ทุ่มนะครับผมหรือว่า1 ทุ่มครึ่งประมาณนั้นแหละนะพรุ่งนี้เราจะไลฟ์ขายของกันมีของมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นบ็อกเซอร์เสื้อยืดนะครับผมเราจะมาโละขายเสื้อยืดแล้วก็บ็อกเซอร์กันนะครับผมขายในราคาแพงเกินคุณภาพมันครับเตรียมมาซื้อด้วยนะครับผม
No, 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 no.
ใครมีตังค์พรุ่งนี้เตรียมเลยนะครับผมคุณจะได้ซื้อเสื้อยืดบางๆนะครับผมแต่เป็นสกรีนหน้าผมกับน้องขุงขิงไว้แล้วก็ช่วยเสียตังค์ซื้อไปแล้วก็ รับกับความผิดหวังตอนรับเสื้อด้วยแต่ว่าเสื้อมันน่ารักมากเลยนะครับผมก็อย่าลืมเตรียมกดตะกร้าซื้อด้วยนะครับผม
น่ารักมาก
ซื้อเหมาได้นะครับไม่ต้องซื้อคนละตัวนะครับผมเพราะว่าแพ็คเหนื่อยชิบหายเลยนะฮะ
ขอให้
ฉัน รักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจและอยากฝันไกลและเก็บความหวังเอาไว้ข้างในจิตใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน
แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ เมื่อเธอคิดว่าฉันไม่ใช่
ไม่เป็นไรแค่อยากจะขอมีเธอเรื่อยไปในใจไปอีกแสนนาน ว่าฉันไม่ใช่ แต่ไม่เป็นไร ขอให้เธอ รักเธอไป ตลอดกาล
แม่งเอ้ยหลอกกว่าเมื่อวานอีก โอ้โหใครว่าคนเดิมไม่แน่โกหกน้ำแข็งไม่เย็น สวัสดีครับก็คิดถึง FC ทุกคนนะครับผมมาไลฟ์นะครับต่อจากนี้นะครับ โทบี้ทุกคนจะไลฟ์กันทุกวันยกเว้นผม ผมจะไลฟ์2 วันเว้นวันแต่ว่าผมคิดถึงทุกคนมากมีพวกคุณนะครับ FC ถึงพวกคุณจะตีกันเกือบตายแต่ผมก็ยังรักพวกคุณอยู่
มันช่างทรมานเหลือเกินที่ต้องฟังและทำตรงข้ามใจ อยู่อย่างนี้ต้องฝืน ต้องยิ้มเหมือนพระจันทร์คืนนั้น จะยิ้มและดูสดใสไปกับเธอ โดยที่เธอไม่เคยสังเกตว่าส่วนใหญ่จริงๆของฉัน นั้นช่างแสนจะดูเหมือนมน เมื่อไรจะมองตรงนี้ คนที่อยู่ข้างเธอ เขาก็แค่เพียงเธอ รักฉันนะเธอได้ไหม แต่ก็รู้ว่าฉัน คงทำได้แค่ในใจ เพราะไม่กล้าเสี่ยง มันไม่พร้อมที่จะเสี่ยงกลัวเธอ จะเปลี่ยนไป หวังดี
มาขอเพลงเหรอครับผมขอเพลงอะไรครับ อ้าว ขอเพลงอะไรครับ
เดินจากเข้าไปและมองดูใครที่ยังหวังดี
ทำไมอยู่ดีๆมันร้องเพี้ยนวะ
ที่ข้อความส่งไปถึงเธอที่ไหน
สวัสดีครับน้องลีโอสวัสดีครับมาทักทายข้างบนเลยแล้ว สวัสดีครับ
ไร ฉันควรต้องทำใจหรือเปล่า
สวัสดีครับฮัลโหล
รักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร สุขสมได้ดังใจหรือเป็นฝันชั่วคราว
เขาบอกให้ผมอยู่ในเฟรมด้วยนะครับพรุ่งนี้ขายของนะครับเดี๋ยวช่องจะบินลงไป
พบกับเธอ นั้นจะเปลี่ยนแปลงหรือเป เป็นเหมือนเก่า คือคำถามที่ฉันฝากไว้ฉันวางให้สายลม
กินข้าวยัง ไปลงมากินหมูกระทะกับเพื่อนๆก่อนไป เพื่อนๆอายุต่างกันประมาณ20 ปีทุกคนเลยนะครับผม อยากให้เห็นบรรยากาศข้างล่างมากอยู่เฉยๆเหมือนเดิมนะครับผมว่ามันนิ่งขนาดไหนครับจริงๆร้องเพลงมันจะคือนิ่งแบบป่านี้ตายนะครับใกล้ตายตายไปแล้วนะครับผม หมาแล้วหมาแล้วสวัสดี FC ทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนสำคัญเท่ากันหมดนะครับพอวันที่เราจัด meeting นะครับ FC จะลอยในน้ำนะครับผม100 คนเนี่ยจะอยู่ในบ่อเราจะมีแบบว่า ชูชีพห่วงยางทุกคนลอยดูคอนเสิร์ตกันแบบว่า FC เรา200-300 คนจะอัดอยู่ในบ่อน้ำคูบอลนี่นะครับผม และปลั๊กไฟมันก็จะตกลงไปตายห่ากันหมดเลยนะครับผมดูเนี่ยมันจะเป็นบ่ออย่างนี้นะผม FC ลอยอยู่ในน้ำดูผมโอ้โหไม่น่าเชื่อสุดบ่อยังยกมือได้เลยนะครับผม meeting นะครับจะเกิดขึ้นนะครับผมไม่เดือนไหนก็สักเดือนหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่าอาจจะเกิดขึ้นในเดือนมกราคม เราจะมาดูนะครับ FC นะครับผมน่าจะมากันนะครับจากเดือนที่แล้วถ้าจัดเนี่ยปีที่แล้ว100,000 คนนะครับปีนี้จะเหลือ100 คนแต่ก็เป็น100 คนที่น่ารักมากนะครับผมเดี๋ยวเรามาเจอกันครับน่าจะเดือนมกรานี้พูดจริงนะครับผม หมูกระทะ ฟ้าปั๊บรู้เลย
แพ้คำว่ารักจริงไหมคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนึกไม่ออกคำนี้มันแปลว่าอะไรครับเนี่ย
รักใครคะ ช่วงนี้คำถามที่หนูโดนบ่อยมาก
ว่า
พี่แน็กโสดไหม หนูไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ได้ไงเนี่ยต้องรู้ดิ
พี่แน็กโสดค่ะ
นี่พาหาเรื่อง
หนูพูดผิดพี่แน็กโสดค่ะ โสดจริงๆโสดจริงๆใช่ไหมคะยืนยันเขาหน่อย
จริงเนี่ย
หนูถามพี่แน็กให้แล้วนะคะโสดจริงๆค่ะ โอ๊ยโอ๊ยหนูหลงจริง
ร้องเพลงนานเกินเนี่ยแหละร้านอาหารเขาไล่แล้วแต่ยังอยู่นี่
จากวันที่สองเราไกลห่าง
อูมีกล่อง
ไม่เหมือนเดิม
ขอบคุณพี่หนิงก่อนนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่หนิงขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ขอบคุณ พี่หนิงช่วยล้างจานแล้วก็ขอบคุณกำลังใจตรงนี้ด้วยค่ะ บุญมากตรงนี้
ใครจะเหลือ
เก็บกล่อง ขอบคุณค่ะ
ว่าเปลี่ยน
<coughs> มีคนบอกว่าว้ายงุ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 ยอะไรอ่ะ
<laughs>
งุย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 
เสียงเพราะมาก
พร้อมไหมคะ
เพราะมาก
พร้อมไหมคะชอบเพลงไหนที่สุดคะ
กินหมูกระทะหมดเลย
หมูกระทะอร่อยไหมคะ
ใช่ครับ
บอกแค่คิดยังไม่กล้า
บ๊ายบายยังร้องต่อนักร้องไม่ยอมลงเวทีอ่ะ
หัวใจ นั้นมีใครดู
บ๊ายบาย